ท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
วันนี้มาตามรับห้าล้าน
ค่ะก็มาตามสัญญาคือเก่าล่ะค่ะ
และ
ตามสัญญาเอ่อ
หลายคนหลายคนถ่า
ปล่อยให้ค่ะ รับห้าล้านค่ะ
อ่า
เอ่อท่านไหนชอบก็หยิบจับแล้วค่ะเด้อเพราะว่างวดก่อนเราเป็นสัญจรเราก็บอกว่าของเราหลุด
อ่า
งวดก่อนเราไม่อยากให้ค่ะ แต่ว่าเขาก็ว่า
อ่า
อ่าหลุดก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันเป็นหวยสัญจรเขาก็บ่รู้คือกัน มันจะบ่ไปตามสูตร แต่ว่างวดนี้มันจะเป็นจังไดแต่ว่าครูเราบ่จับมาเด้อค่ะ
ฮะ
ผู้จับนี่สิเป็นเจ้เอี้ยงเลยค่ะบ่มักจับเองได้เลยค่ะ เด้อ
อ่า
เพราะว่าเราว่าจับครูมันก็บ่เข้าเราให้มาจับกับของเราเลย
จับคู่บ่เข้า
อ่าเราจับครูบ่เข้าค่ะ
เออ
แบบว่าเราเราก็เป็นสายวิ่งนะแล้ววิ่งเอาคันสิไปว่าบอกรูดก็สิหลายโพดค่ะก็จับเอาได้ค่ะบ่เป็นหยังเขาก็จับวนกันได้หั่นเลยค่ะ
อืม อืม
อ่าท่านไหนชอบถ้าท่านไหนบ่ชอบก็เอาหลักมันไปจับเองได้เลยค่ะย้ำเด้อค่ะ เอาหลักจับเองได้ค่ะ
หลายคนหลายคนถ่าเนาะ
แมน
รับห้าล้านเนี่ย
แมน
คนถ่าหลายเด้จะว่างวดว่าหันเป็นหยัง
เป็นหวยสัญจรค่ะ
โอ้สัญจรเนาะ
หวยสัญจรเราก็บอกอยู่ว่ามันสิบ่ตรงปานใด
อืม
อ่าวันนี้วันที่สิบหกเนาะ
แม่น
สิบหกเก้าหกหกห้าล้านแห่งสะอ่อนซื้อเรา
ฮะ
แห่งสะอ่อนซื้อเรา
แล้วว่าหยังก่อน
รับห้าล้าน
แล้วว่าบ่
เออ
พอละสวัสดิ์ซื้อข่อยที่แล้วว่า
สะอ่อนซื้อตั้งซื้อให้ข่อยแล้วว่า
รับห้าล้านพี่น้อง
ล่างอ่าของเรานี่เป็นสูตรล่าง แต่ว่าบ่จำกัดว่าจะไปอยู่หลักหน่วยหลักสิบค่ะอ่าเขาก็เลยเอาอาศัยมาจับของเขาพร้อมแล้วก็ให้มาจับของเขาพร้อมเพราะว่างวดนี้เราบ่จับให้
อืม
เราว่าปล่อยให้จับเองเลยอ่าชื่นชอบจังใดก็หยิบจับเองเลยค่ะเด้อ
รับห้าล้าน เป็นลางบ่หรือจังไดนี่
ค่ะ อ่าเป็นล่างค่ะเป็นล่าง
ลางกันบนบ่หรือว่าจังได
อ่าล่างกันบนน่ะล่ะค่ะ
อ๋อ
อันนี้กัน
หลายคนเขาเขาเจ้าถ่า
ล่าง
ผู้ใดก็ถามหาแต่รับห้าล้านตัวเดียวแข็งๆเราให้มาจะมามาจับคู่เอาแล้ววะจะได้ไปจับเอาละละเอาหลักให้แล้ววะ
แล้วว่าได้มานี่ก็ให้ระวังตัวข้างล่างพร้อมเพราะว่ามัน
มันเป็นหยัง
เป็นเลขตัวเดียวกัน
อ๋อ
อ่าเนาะอ่ะค่ะ
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นบ่ค่ะบ่เห็นก็บอกนะคะเด้อ รับห้าล้านมาที่ หกค่ะ
อืม
อ่าตัวนี้ว่าเป็นตัวรองเด้อค่ะ
อ่า
มันเป็นเลขตัวเดียวกันคือเราให้ระวังที่เก้า
ระวังเก้า
แมนหกนี่มันมาที่เก้าคือจังเขาไปสิบหกมาหันเขาให้สิบหกมันไปออกสิบเก้านั่นแหละค่ะเป็นแบบเดียวกัน
อืม
ให้ระวังตัวนี้ค่ะระวังเก้านะ
หกระวังเก้าจะทีแน่ๆแล้วคือปล่อยหกมา
แมนแล้วปล่อยหลักของเรามาคือหกตัวนี้ค่ะ
ตัวเดียวโคโลนะเดี๋ยวจะว่าห่างระวังเอาอันนั้นพี่น้องผู้ใดถ้าบ่เขานั่น
แมน แมน
ถ้าเราคน
ถ้าบ่มักหกก็ขึ้นไปเป็นเก้าได้ค่ะ
แม่นถ้ามาเก้ากับไปหกอยู่เนี่ยมันหกตัวเดียวหลายคนหลายคนกับมาตัวเดียวกัน
แมน อ่า เพราะว่าอ่าเซียนหวยเซียนหยังเพิ่นสิเข้าใจเนาะอาจารย์แหล่เนาะเพิ่นสิเข้าใจเลยว่าหกเปรียบเสมือนเก้า
อ่า แม่น อ่า
เจ็ดเปรียบเสมือนหนึ่งอ่าเพิ่นสิว่าจังงี้เลยค่ะ
อ่า
อ่าท่านใด อ่า มีหลักจับ ก็จับไปก่อนเลยค่ะเพราะว่าเราบ่จับให้งวดนี้นะ
อ่า อืม
อันนี้รับห้าล้านค่ะ
เพิ่นบ่จับให้ติ
เพิ่นมาจับให้มักหกใด
ไอ้ยา
ก็จับใส่ของเจ๊เอี้ยงค่ะ
เจ๊เย็นตัวใดบัดนี้
อ่า
เดี๋ยวได้พี่น้องอ่าเจ๊ตัวใดล่ะ
อ่าอันนี้ของเจ๊เอี้ยงค่ะ
นะ
อ่าดูเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องมึงเด้อ
อันนี้สิบล่างของเจ๊เอี้ยงนะคะอันนี้รับห้าล้านค่ะของเจ๊เอี้ยงมาที่เจ็ดแล้วก็ร้องศูนย์
เบิ่งเบิ่งหัวเหลี่ยมนะพี่น้องเด้อเบิ่งเบิ่งหัวเหลี่ยม
ค่ะเบิ่งหัวเล่มแล้วนะคะเด้อ
เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ
อันนี้สิบล่าง
ไปเบิ่งใกล้ๆ
ไม่ต้องสับสนค่ะนี่รับห้าล้าน
นี่เออ
รับห้าล้านมาที่หกค่ะ แล้วก็เป็นกันเก้าระวังเก้าเฉยๆ
อ่า อ่า
อ่าส่วนสิบล่างของเจ๊เอี้ยงค่ะ มาที่เจ็ดรองศูนย์ค่ะ อ่าท่านผู้ชมท่านใดอยากจับใต้กันก็จับเลยเลยค่ะหรือว่าจะจับหลักเจ็ดเป็นเจ็ดหกอ่า
อืม
อ่าเป็นศูนย์หก
อืม
เป็นศูนย์เจ็ดอ่าเป็นศูนย์หกแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ศูนย์เก้า
เป็นศูนย์เก้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ
เจ็ดเก้าโอเค
อ่า
เป็นเจ็ดเก้า เป็นเจ็ดหก
อ่า
เป็นศูนย์เก้าโอเคนะพี่น้องจับสลับกันนะสิก็ได้
ค่ะ แมน
จับไขว้ก็ได้มันว่าจะอย่างนั้นปะ
อ่าเพราะว่าเซียนเลขคนสิหูจักหกก็คือเก้า
อ่า
เจ็ดก็คือหนึ่ง เซียนเลขคนบอกแต่ว่ารับห้าล้านมาที่หกค่ะ
อ่า เออ
อาจจะว่าหลายโตนะคะเพราะว่านี่ของเจ๊เอี้ยงที่ปล่อยไปหลักสิบล่างค่ะ
อืม
อันนี้รับห้าล้านปล่อยมือนี่ค่ะ
ตัวเดียวโคโลแล้วเจ้
ค่ะ อ่าแคปหน้าจอแล้วไปจับใช้กันได้เด้อค่ะเด้อ
นี่พี่น้อง
นี่ค่ะ
ตัวเดียวโคโล รับห้าล้าน
รับห้าล้านค่ะ แต่ว่าอ่าส่วนตัวของเจ๊เอี้ยงนี่ชอบเอาไปจับใส่ของเจ๊เอี้ยงคือหกเจ็ด หกศูนย์
เจ็ดเก้า
อ่าแล้วก็เป็นมักเจ็ดเก้าก็มาใส่เก้าก็ได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าเขามักเจ็ดหกนี่เลขตัวเก่านี่เจ็ดหกนี่เอามาใส่เป็นหลักสิบของเขาเป็นหลักสิบเนาะ
อ่า อืม
อ่าเป็นเจ็ดหกแล้วก็เป็นศูนย์หกเป็นศูนย์เจ็ดอ่าเขาจับแค่นี้แหละค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าอันที่ว่าจับหลายมันก็จะเป็นหลายตัว สายวิ่งวิ่งเอาเลยค่ะ
อ่า
สายวิ่ง
แม่นตัวเดียวโคโล
ค่ะรับห้าล้านมาที่หกค่ะ
อืม
แล้วก็กันที่ว่ามันจะเป็นเก้าค่ะ ระวังให้เป็นเก้าอย่างเดียวค่ะ
แล้วมันเป็นเก้าอย่างเดียว
แมนอ่า
แขนเป็นแขน
อ่าคลิปนี้ก็ปล่อยเลขลับหาล้านอ่าล่างสุดท้ายแล้วค่ะล่าง
ต่อไป
คลิปต่อไปนี่จะเป็นบนค่ะ
อีกกี่วัน
อ่า
เข้ามาลุ้นกัน
พรุ่งนี้แล้วค่ะพรุ่งนี้ก็ปล่อยได้เลย
โอ้
เพราะว่าเขาจับไปแล้ว
บน
อันนี้ล่างนะคะเนี่ยเด้อเนี่ย
มืออื่นพี่น้อง
มืออื่นบนค่ะ อันนี้สุดท้ายคือรับห้าล้านนี่ค่ะ ล่างอย่างเดียวค่ะ
อืม
กันกันล่างกันบนค่ะ
แขน ฟันไปที่หก
ค่ะฟันไปที่หกค่ะ กันบน
อืมท่านใดเบิ่งแล้วมืออื่นถ่ายมักบนกระถาฟังเบิ่งเขาจะเอียงบนแล้วก็อาจจะมีสามตัวแถมไปอีกแม่นบ่มาลุ้นกันมืออื่นครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่ามื้อนี้เอารับห้าล้านหลายคนหลายคนถามหาอีหลีเด้อพี่น้อง
ค่ะ คืออ่าบนนี่ก็คือสิจับคู่ไปพร้อมเลยค่ะ
อ่า
เพราะว่าจับคู่ขึ้นละอ่าเขาก็เอาตั้งแต่หลักร้อยมาใส่เลยค่ะ
เออถ่ายลักลอยอย่างเดียว
แมนอันนี้เก่ารับห้าล้านไปก่อนค่ะ
เอาแคปหน้าจอครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเอาเปิดฟังเบิ่งฟังฟังนะพี่เพิ่นเบิ่งน้ำในแล้วคุณแล้วคนจะไปจับใส่กัน
อ่า แคปหน้าจอไปจับใส่กันนะจ้าบ่ต้องสับสนเนาะค่ะเด้อเราเบิ้งหัวลำเป็นซื่อค่ะ เบิ้งที่ซื่อค่ะ
เบิ่ง เบิ่งถึงหัวเหลี่ยมมัน
ค่ะ มันมีซื่ออยู่ค่ะ
ฟังทางซ้ายมืออันนี้เป็นของเจ๊เอี้ยงพี่น้องเอฟซีครับ
ค่ะของเจ๊เอี้ยงอ่ะเนี่ยสิบล่างค่ะ
จับไปใส่กันก็ได้
อ่าเจ๊เอี้ยงก็จับแบบนี้แล้วล่ะเจ็ดหกแล้วก็ศูนย์หก
อ่ะก่อนจะจบคลิปนี้พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
ค่ะ
เจ๊เอี้ยงเป็นสื่อกลางไงพ่อง
อ่า เป็นแนวทางเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเด้อ